วันนี้เราจะมาเล่นเกม
นี่
วีดีว้าววันนี้พี่บอกมาเล่นด้วยครับ วันนี้พี่บอกมาเล่นด้วยนะครับโอเคไหมครับ
โอเค
แต่พี่บอกเร็วยังไม่มีชื่อเลยนะครับมา add ชื่อกันนะให้พี่ผม add ชื่อก่อนนะคะผมขอตัดนะโอเคไหม
ชื่ออะไร
มาผมมาแล้วนี่คือเวลา add ชื่อเมื่อกี้โทรศัพท์ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ map อะไรโอ้โห ทุกคน map นี่คือ map ที่โหดที่สุดในโลก
แม่โกโกวา
โกโกวาโก
คีเพีย
คีคีฮาปีบีดา
ฮามีดา
ไปเข้ากันเลยไป ไปบ้าไปกันเลยเอาขอไปถ่ายในห้องน้ำไปกัน ไปห้องน้ำกันมาเป็น
ขอให้พี่เป็นผู้คุม
จริงเหรอ เฮ้ยอยู่ข้างนอกดีกว่า ทุกคนดูมีคนลุกเอา เอาไอ้กันตาย เอ่อ ฟอนแมนฟอนแมน มาวินพอเป็นฟอนแมน อ้าววัดออกอ่ะทำไมวัดโดนออกวะ เอ้ยทำไมวัดเอาออกอ่ะ
ออกหนึ่ง
แล้วทำไมมาเวียนเนี้ย แล้วมาวินต้องออกทำไม เล่นดาบบูเฮเว่นเลย เอาเอาดาบบูเฮเว่นนะเพราะมาวิน เฮ้ยเราไป เสียชาร์จรูดแล้วนะเพราะผมทำเสียชาร์จผมนี่ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยทุกคน ดาบบูเฮเว่นนะไม่เจอเหรอ ไม่ไม่เจออะ
มันต้องเป็นแบบสร้างสรรค์
สร้างสรรค์อยู่ไหน
แบบสร้างสรรค์มันก็มีแค่นี้
หาก่อนนะ
แล้วแบบโกโก้ปะล่ะ
แล้วระดับไปฉลามดิ
ฉลาม
เออ เออผมขอดูก่อนนะ
ไหนฉลาม
หาอยู่เดี๋ยวไม่นะ ถ้าไม่หาจะเป็นไงล่ะก็หาไม่เจอ หาไปก่อนแล้วกันนี่อย่างงั้นผมขอตัดเลยแล้วกันผมผมจะหาเจอก็หลายนานก็อย่างนั้นขอดาบพีสิกนะโอเคไหมไปเข้าเลยเลยเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดหรอก ไอศครีมไม่ไม่เข้าคนนี้นะ ไม่เข้ากับคนนี้
เข้าไปจอยไปจอยไปสองสามศูนย์โอ้ my god
ไอศครีม
ทุกคนคอมเมนต์มาว่าทุกคนชอบ คนไหนที่มันอยู่ในโกโกวาคนชอบคนไหนที่อยู่ในเกมโกโกวาบอกผมมาหน่อย ถ้าทุกคนชอบทานแล้วกดหนึ่งถ้าทุกคนชอบ ถ้าทุกคนชอบเซมีกดสอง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 มาเลย <laughs> มา เกมไอศครีมนะผมลืมบอก <laughs> อ่ะแล้วพี่ผมหายไปไหนวะเนี่ย
นี่
หายไปไหน ขอ save ก่อน ไปสวัสดี ที่ไหนวะ
อ๋ออัน
มาวิน
น้องเดี๋ยว
หาไม่เจอเลย ออกกันไหม เฮ้ยจะเจออะไรไหมเนี่ยมาดูกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องไปทำ quest มาวิน เฮ้ย จะหายังไงเดียทุกคนโอ้โหดูดิ มาวินทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ โอ้ my god ออกได้แล้วเว้ย เดี๋ยวออกตรงอื่นไม่ได้วะ ปิด เฮ้ยทุกคน
เข้าไปเล่นบ้างเออ
เออเข้าไปเล่นดีกว่า เออเข้าไปเล่นแล้วจะสนุกกว่าใช่ไหมทุกคน เออผมคิดว่าแบบนี้ไม่หนุกว่ะ
เพื่อนไปตามเพื่อนดิ
มาวินอยู่ไหนอะไม่เห็นเลยมาวินอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ขึ้นเราขึ้นไปด้านบนนี้ เราแยกกันเราแยกกันโอเคไหม มาวินเราแยกกันใช่ไหม
แยกแยก
แยกกันดีกว่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวพูดทุกคนครับเดี๋ยวผมจะแยกกันมาวินแยกนะ แยกกัน ขอหาผีไอติมก่อน เฮ้ยตรงนี้คือตรงอะไรวะเห็นว่ะ เฮ้ยมาวินมันอยู่อะไรตรงนี้ดิพัดเจอที่ว่ะมาวินเห็นพอดไหมตรงนี้ พอดกระโดดอยู่อ่ะ
นี่นี่นี่
มาวินมานี่พอดเจอห้องลับ
นะ
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเลยอ่ะโอ้ my god ทุกคนทุกคนเคยเล่นไหม
ต้องลง
my god มามานี่เร็วๆนี่เจอห้องนี้ดูดิ มันไม่เหมือนมันมันคือผีไอติมจริงเนี่ยสามารถนั่งได้ด้วยมาวิน
นะ
มาเร็วๆ
อะ
นี่อยู่นี่กระโดดอยู่
พี่ยังไม่มาเลย
นะมาอยู่ด้านหลังไว้มาเลยไป มันสามารถนั่งได้ด้วยนะดูดิ
ปิดเลยปิดเลย ปิดเลยป่ะ
บิดไม่ได้ วันนี้มาวินเขาสามารถนั่งได้ด้วยเออ มาวินนั่งได้ด้วยพอดีผีไอติมโผล่มาโอ้โหไม่ก็เลย <laughs>
เฮ้ยพอพี่ว่า ออกก่อน
เออออกดีกว่า มันไม่มีอะไรอ่ะว่ะทุกคน
พี่ว่าลง ลง
รอพอดก่อน แยกกันเพราะหมายถึงให้แยกกัน
พี่จะลงนะ
เพราะอย่างนั้นเดี๋ยวพอดอยู่ด้านบนเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเลยมา ไป ทางออกอยู่นี่ปิดก่อน ปิดไม่ได้อีกใช่ไหม โอ้ my god ทุกคนผมขอโทษที่ผมพูดคำหยาบอยากเล่นดับเบิลเฮเว่นอ่ะอยากเล่นดับเบิลเฮเว่น
ทุกคนออกเลยออกเลย
ผมขอตัดนะเออ มาแล้วทุกคนรู้ไหมว่าผมต้องตัดเพราะผมต้องเข้าไปดู Roblox เพื่อไปดูชื่อ Brookhaven นั่นเองทุกคนไม่เป็นปัญหาเลย ไปเข้าเลย เมื่อกี้ผมแค่ตัดเพราะว่านี้
พี่จะเป็น
อะไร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 เป็นอะไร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 ยังไม่เข้าเลย
พี่ว่าแล้วพี่ได้ของดี
ไหนอะ ไหนอะไอ้นี่
พวกน้อรู้
ทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ มาวินเล่นคนเดียวทำไม กดเล่นคนเดียวทำไม
เดี๋ยวได้พี่พี่ขอ
กำลังเล่นคนเดียวเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย คนดูดิ
เล่นดิ
มาวินก็เข้าดิ
เอาเข้าเร็ว
เอาเข้าแล้วก็รอดิ เจ้าของเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย ทุกคนผม
เจ้าของห้องปิดแล้วเออเข้าเลย
รอดิ เขารออยู่
เล่นสองคน
เออสบายเลยดิมาไปเข้าก่อนมามันก็ได้ของดีดิรออะไร
เออใช่
มาผมจะเข้าแล้วนะวันนี้เราจะมาสร้างบ้านคนละบ้านกันโอเคไหม อยู่บ้านเดียวกันไหม
น้องพอจ๋า
คนบ้านอยู่ข้างกันไหมล่ะหรือว่าให้มันติดกันไปเลยติดแบบรักกันเลยไหนบอกว่าไม่มีคนอื่นไงมาวิน
พี่
ไหนบอกว่ามาวินบอกว่าไม่มีคนอื่นไงมี
พอสร้างบ้านเลยครับเดิม
แป๊บนึงนะ
เหมือนเดิมบล็อกเหล็ก
ไม่ได้เอาของออกยังไงนะว่าจะไม่ได้แล้ว มาวินเอาของออกยังไงนะเอาออกไม่ได้นะจะไม่ได้แล้ว
นี่
เอาก็ไม่บอก แต่ไม่รู้ว่าอยู่คนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร มาดูกันเอา
กดลบเองดิ
เธอบอก ไปก้อนก้อนเหล็กไปเราสร้างด้วยกันนะมาวิน อยู่บ้านเดียวกันไปเลย อยู่บ้านเดียวกันนะมาวิน เอาสร้างบ้านต้นไม้ไหมบ้านต้นไม้ไหม เอาบ้านต้นไม้ไหมมาวิน เอาบ้านต้นไม้ดีกว่าใช่ไหมทุกคน
ทุกคนไม่เห็นผมหรอก
ทำไมวะเนี่ยใครไม่เห็นใช่ไหมทุกคน ผมแสบตาว่ะ
ใครเห็นผมบ้าง
เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย เราจะสร้างตรงนั้นเลยมาวินไป <laughs> ทุกคนชื่อชื่อพี่ผมชื่อเหมือนมาคิดไหม <laughs> เราจะมาตัดตรงนี้ เราจะอยู่ตรงนี้เลยนะมาวินเห็นไหม
น้อง สร้างหลายๆชั้นเลย
เอาดิ
ข้างบนคือห้องนอน
ไปทุกคน อันนี้คือชั้นนะอันนี้คือชั้นเดินไปนะ จะต่อแล้วมาไปต่อตรงไหนอะ เอามาวิอยู่ตรงนู้นเหรอ มาวิมันมีคนมาสร้างบ้านเราด้วยว่ะ อ๋อไม่อยากให้คนนี้มาสร้างด้วยเลยอะ
ไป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 
งั้นเราไปตกเอาเอาบ้านตึกไปล่ะ บ้านเป็นตึกดีกว่ามาวินไป ไป ทุบก่อนเลย แรกเลยให้เราทุบก่อนเลย แล้วใช้จะกี่นาทีเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเล่ไม่เห็นเหรอ เอาใต้น้ำด้วยนะมาวิน
มาใต้น้ำเหรอ
สร้างโรงแรมเลยจบไม่มีปัญหา
ต้องบอกเลยว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ All of Us Are Dead เป็นหนังแนวซอมบี้ที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเรื่อง
เอาอย่าดูนะเพื่อน ไป
เออ
อื่นๆเพราะเรื่องนี้นะครับพลิกล็อกใช้ตัวละครเด็กในการดำเนินเรื่อง
คนละที่นะ เอาขึ้นโรงแรม
เราจะสังเกตว่าหนังแนวซอมบี้ส่วนใหญ่จะใช้ผู้ใหญ่เป็นตัวละครหลัก
สร้างด้วยกันนะโอเคไหมมาวิน
เพราะการที่จะหนีหรือสู้กับซอมบี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เด็กทั่วไปจะทำได้ แน่นอนว่า
เอ้ย
All of Us Are Dead นะครับจะเน้นย้ำว่าเด็กๆเนี่ย
อะไรวะนะ อะไรเฮ้ยอะไรอะทำไมอะไรอะ
จะเอาตัวรอดด้วยตัวเองต่อไปนี้ เราจะไม่เชื่อฟังพวกผู้ใหญ่อีกแล้ว
ไปไปไป คือโรงแรมน่าจะใหญ่หน่อยนะมาวิน
เพราะนับจากวันนี้เป็นต้นไป
น้องดูพี่ดิพี่ต่อทีหลังนะเนี่ย
หนูจะไม่ขออะไรผู้ใหญ่
อะอะไรโอ้โหยังไม่สูงขนาดนั้นมาวิน
เพราะฉะนั้น
ก็สูงก็สูงไปเถอะ
ไม่ต้องลำบากขอความร่วมมือ
โหดูดิ
และนี่คือหนึ่งในเสน่ห์ของเรื่องนี้ เรานะครับได้ลุ้นไปกับความพยายามและวิธีการแก้ปัญหาของเด็กๆว่าพวกเขาจะทำยังไงต่อพวกเขาแต่ละคนจะผ่านแต่ละสถานการณ์ไปได้ไหม
มาวินเราไม่ต้องสูงขนาดนั้น สูงแค่ประมาณไหนก็พอ เฮ้ยอะไรวะทำไมกดไม่ได้อะ
ซึ่งบอกเลยว่า All of Us Are Dead นะครับก็ได้ให้เราเห็นทักษะของแต่ละคนมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสิบ
สูงพอยังที่มาวิน
อันดับตัวละครที่เก่งที่สุดใน All of Us Are Dead
เท่านี้ พอ
นะ โอ้โห
นางเอกสุดคิ้วของเรานะโอนโจ
จะสูงไว้ไหน
ถึงแม้นะครับเธอจะเป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่อย่าลืมว่าพ่อของเธอนำโซจูเป็นถึงระดับนักดับเพลิงที่
เออ ไป ต่อเลย
ยัง
มีความรู้ในด้านการเอาตัวรอดและความรู้รอบตัวที่สูงมากๆ
ไม่มาวินมันต้องมีชั้นด้วยไม่ใช่เหรอ
นั่นทำให้โอนโจก็ได้รับทักษะนี้เต็มๆเธอเป็นคนที่มักจะพลิกสถาน
แม่มาวินมันต้องมีแบบ มันต้องมีข้างนอกด้วยไม่ใช่เหรอมาวิน
เออ
การณ์ที่กดดันได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอนะครับเปิดประตูด้วยหัวที่ฉีด
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
น้ำ หรือแผนที่จะล่อซอมบี้มาโดยใช้โต๊ะและเก้าอี้กันพวกมันไว้
มันทำอะไรวะ มาวินดูดิโอ้โห มันเกิดเราอะ อะไรหรอทุกคนน่ะทุกคน ดูดิโอ้โห
เกลียดตัว
เกลียดว่ะแบบเนี้ย
นอกจากนี้นะครับโอนโจเธอยังเป็นคนที่เอาใจใส่และแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากๆสังเกตได้จากที่เธอนะครับคอยปลอบจีมินมาตลอดและช่วยพูดแก้ต่างให้คุณอำลาตอนที่ชองซานโมโห
มาวินรู้ไหมว่านี่เพราะคือเพราะทำอะไรอ่ะ โอ้ดูดิ มา
แต่น่าเสียดายที่สิ่งเหล่านี้ตอบแทน
ดูดิ
เพราะมันลุกลามบ้านเราอ่ะ
เธอได้ไม่ดีนักเพราะเธอเป็นตัวละครที่บอกได้เลยว่าเสียคนรักเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอีซัก
โอ้โห
พ่อและชองซาน แต่เธอนะครับก็ยังอดทนและก้าวผ่านสิ่งนั้นมาได้
มาวินดูดิ มันมีคนมาสร้างบ้านเราด้วยอ่ะ
สองหนุ่มกยองซูและ
พอดเดี๋ยว
พอลบแล้ว
อูจินถึงแม้ว่าทั้งคู่นะครับจะไม่ได้มีบทบาท
ลบเลย
มันจะทำบ้านเราอ่ะมา
เด่นสู้ตัวละครอื่นๆแต่
พอด
วินดูมาวิน
ยอมรับเลยว่าสองคนนี้คือสุนัขเด็กวัยรุ่นทั่วไป
มันทำบ้านเรา
พอด
นั่นคือไม่มีทักษะเฉพาะตัวที่
มาวินมันทำบ้านเรา
ไม่เห็นอะไรอ่ะพี่ทำของมันเนี่ย
โดดเด่นเป็นเพียงแค่เด็กวัยรุ่นที่พวกเราคุ้นเคย แต่เมื่อถึงเวลานะครับก็จะพยายามสู้เต็มที่
โอ้มาวินทำทำไม
โดยทั้งสองพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อช่วยเพื่อนอยู่เสมอ
เอ้ยมาวิน ทำทำไม เขาไม่อยากเล่นแล้วโอ้มาวินอะ
ไม่ว่าจะเป็นกยองซูที่คอยไปส่งเพื่อน
พอดทุบ
และรู้ว่าตัวเอง
ทุบดิจะไปรออะไรอ่ะ
กดแล้ว
โอ้ทุกคนดูอะไรนี่ดิโอ้ย โอ้ยทุกคนเป็นไรวะ สุดน้ำหน้าโอ้ย ทุกคนดูดิ คนแบบเนี้ยอย่าไปเล่นด้วยเลยทุกคนใช่ไหมมาวิน ใช่ไหมทุกคน โอ้ดูดิ เล่นแบบนี้เราก็อย่าเล่นด้วยดิโอ้โห สร้างต้นมาเพื่อแล้วมาทำลายคนนี้นะโอ้โห ชิบหายเลยอะไรวะเนี่ยผมขอโทษนะที่ผมพูดคำหยาบอ่ะก็ดูดิทุกคนถ้าถ้าผมไม่พูดคำหยาบผมจะทำยังไงอ่ะใช่ไหมทุกคนใช่ไหมมาวิน เอองงอะไรวะเนี่ย อะไรวะเออเออแล้วป่ะเนี่ย ผมงงอ่ะ โอ้ผมงงว่ะ ผมงง
ขอขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่
แป๊บนึงรออยู่
บินมานี่
อยู่ไหน
ข้างบน
ข้างบนสุดทำไมอ่ะ
สร้างข้างบนเลย
โอ้สร้างข้างบนเลยเหรออันนี้พอแค่ อันนี้พอแค่ทำเฉยๆอะไรออกมาไม่เนี่ย โอ้ดูดิโรงแรมมันต้องใหญ่มากเลยเหรอ ดูดิมาวิน
เออเราเล่นแค่สองคนแล้วบอส
เออ
พี่จะทุบพื้นอันนี้ก่อน
เราจะมีหลายชั้นเลยนะมาวินโอเคไหม
พี่จะทุบพื้น
บอดคลิปจะผ่านก็ต้องมี อี พี สองด้วยนะทุกคนอย่าลืม เพราะว่าเดี๋ยวต้องเป็นตอนนี้แหละเพราะว่า เพราะมันเกินสิบห้าไม่ได้ มันเกินสิบห้าไม่ได้นะทุกคนผมเลยก้อนนี้เฉย โอ้ดูดิ อะไรวะเนี่ย ผมบอกเลยว่าทำเป็นเป็นชั่วโมงได้ต้องมีสองคือตอนนี้ด้วยไง ดูดิโอ้โห กว่าจะเสร็จผมแค่นี้แหละเดี๋ยวผมก็ไปต่อละไป